ฟรีนเบคมาแล้วนะครับฟรีนเบคครับขอเสียงฟรีนเบคหน่อยครับ ตามมาติดๆด้วยเฟิร์สข้าวตัง ขอเสียงให้เฟิร์สข้าวตังหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหนะครับให้น้องๆทั้งคู่แนะนำตัวเองกันหน่อยสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
นี่แค่คนแรกนะครับนี่แค่คนแรก
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ
นี่แค่คู่แรกนะครับนี่แค่คู่แรกคู่ต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับผมเฟิร์สครับ
สวัสดีครับข้าวตังครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าภายในนี้เป็นแค่แฟนคลับส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับมีด้านนอกที่ต้องบอกบริเวณเราจำกัดจริงๆแล้วก็รวมไปถึงคนที่ดูทางไลฟ์อยู่ที่บ้านด้วยนะผมเชื่อเลยว่าแฟนคลับน้องๆเนี่ยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วดูไลฟ์อยู่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับน้องๆครับเป็นยังไงบ้างครับกับ teaser เปิดตัวเมื่อสักครู่นี้กับงาน CJ 18 ปีครับน้องๆเห็นหรือยังชอบกันไหมครับ
น่ารักนะ
ดีครับ
น่ารัก
น่ารักมากเลยนะน่ารักไหมครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มีการแอบใบ้ก่อนใบ้ว่าจะมีใครเป็นสองคู่จิ้นที่จะมาร่วมงานกับทาง CJ มอของเราโดยที่เราเนี่ยเป็นภาพของเงาสีดำถูกต้องไหมครับเป็นเงาสีดำแล้วก็ให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาลองเดากันดูว่าใครจะมาร่วมงานกับทาง
ครับ ครับ
CJ มอแต่ครับ
ทำไมล่ะครับ
แต่มีคนหนึ่งโป๊แตก ถูกต้องไหมครับดันไปกดรีทวีตเฉยเลย มือไวมาก
คือมันก็ไม่เชิงโป๊ครับเพราะว่าจริงๆเหมือนผมเห็นทาง
ครับ
CJ มอลงถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยว่าเอ๊ะเงาคุ้นๆผมจำได้ว่าเราไปถ่ายงานชิ้นนี้มา
ครับ
ผมก็เลยด้วยความที่แบบเราทำงานมาเราอยากแชร์งานของตัวเองเราก็เลยกด retweet ครับแล้ว
ก็เลยรีทวีตอยากจะให้ทุกคนได้แบบได้เห็นผลงานของเรา
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอ้าวโป๊ะเหรอหรืออะไรหลังจากนั้นผมก็เลยรีบ unretweet ไปครับ
ก็เป็นการแซวๆกันนะครับว่าโป๊แตกนิดนึงแต่จริงไม่ใช่น้องเฟิร์สก็อยากจะแชร์ผลงานที่ตัวเองไปร่วมมานั่นเอง
ครับ
ข้าวตังเห็นไหมครับว่าเฟิร์สเขารีทวีต
ครับ เห็นครับเห็นครับจริงๆเห็นมันขึ้นในทวิตแล้วก็แคปส่งมาให้เฟิร์สครับ
ครับ
ใช่ทีนี้ เราเห็นแล้วเราก็แคปส่งมาให้เขาใช่ไหมแล้วพอเราเข้าไปดูทวิตอีกทีอะอ้าวดีแล้วเหรอ
แล้วเราทำยังไงเรารีบ้างไหมหรือว่าไปบอกเขาลบก่อนลบก่อนให้แฟนคลับเขาเดาก่อน
ไม่ได้บอกครับเราปล่อย
ปล่อยไปเลยปล่อยจอยเลย
ครับผม
ปล่อยจอยเลยนะครับแต่ท้ายสุดผมว่ายังไงแฟนคลับก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใครนะครับถ้าเกิดเป็นแฟนคลับตัวจริงยังไงแค่เห็นเงาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเฟิร์สข้าวตังหรือว่าฟรีนกับเบกกี้นั่นเองน่ารักมากผมบอกเลยว่านี่คือแบบเป็นความน่ารักของทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับเลยนะครับที่ช่วยกันรีทวีตวันนั้นผมได้ข่าวว่าขึ้นเทรนด์เหมือนกันนะแค่เปิดตัวนิดเดียวเองก็ขึ้นเทรนด์
ครับ
Twitter แล้วนะครับหลังจากเปิดตัวคู่จิ้นไปกระแสตอบรับของเราดีเป็นอย่างมากเลยเราเลยถามต่อไปครับว่าอยากจะให้ แฟนคลับเนี่ยลองเลือกสินค้าใน CJ MORE หน่อยมาซื้อให้กับ2คู่จิ้นของเราแฟนคลับอยากจะซื้ออะไรให้กับ คู่จิ้นของเราซึ่งสิ่งที่ตอบมาเยอะมากๆเลยแฟนคลับครับซื้ออะไรให้ฟรีนเบกกี้ดีครับ แปรงสีฟัน ซึ่งมีการทวีตกันเยอะมากเรื่องของแปรงสีฟันทำไมต้องแปรงสีฟันครับ มันต้องแปรงฟันกัน ฟรีนเบกกี้ทำไมต้องเป็นแปรงสีฟันครับ
ก็เราตื่นเช้ามาเราก็ต้องแปรงฟันค่ะ
พอตื่นเช้ามาเราต้องแปรงฟันกันนะครับ
ชอบแปรงฟันค่ะ
ชอบแปรงฟัน
ใช่
แปรงเองหรือว่าแปรงให้กันด้วยครับ
แปรงเองค่ะ
แปรงเองนะครับแปรงฟันแปรงฟันนะครับก็ต้องแปรงฟันแต่ส่วนของเฟิร์สข้าวตังก็จะเน้นเกี่ยวกับถ้าเฟิร์สข้าวตังต้องซื้ออะไรให้ครับ อาหารแมวเพราะอะไรต้องเป็นอาหารแมวครับเลี้ยงแมวด้วยกันหรือว่า
จริงๆเลี้ยงแมวครับเลี้ยงแมวใช่
ครับ
เลี้ยงด้วยกันหรือว่าเลี้ยงแยกกันเลี้ยง
ครับ
เป็นข้าวตังเลียครับ
ข้าวตังเลี้ยงครับแล้ว
ชื่อแมวชื่ออะไรครับ
ครับ มันโถครับ
มันโถ
ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นอาหารแมวแล้วบางคนก็บอกว่าที่ลับเล็บแมว
ครับที่รับเลี้ยงแมวครับเอาไว้ให้หมันเขี้ยวครับมีอีกตัวชื่อหมันเขี้ยวครับ
อ๋อ
มันจอยมันจอยเพื่อนอีกคนชื่อหวานจอย
อ๋อ
หวานจ่อย
ใช่ครับหวานจอยกับมันโถครับ
หวานจ่อยครับ
กับมันโถนะครับก็เป็นแมวนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมีอีกหลายสินค้านะครับที่หลายๆคนเนี่ยทวีตกันเข้ามาว่าอยากจะซื้อให้กับน้องๆทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าทุกสินค้าที่ทุกคน
ครับ
พิมพ์เข้ามารีทวีตเข้ามานะครับทาง CJ MORE ของเรามีทุกอย่างเลยนะครับครบกว่าถูกกว่าแล้วก็คุ้มกว่านะครับอย่าลืมนะจบงานนี้ก็สามารถไปหาซื้อของกันได้นะไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันอาหารแมวนะครับยากันยุงกาแฟเย็นลิปสติกสินค้าไลฟ์สไตล์ทุกอย่างนะครับอยู่ที่ CJ MORE ด้านหน้านี่เลยครับแอบแวะไปขายของนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกับน้องๆอีกยาวเลยเดี๋ยวเชิญน้องๆมาด้านหน้านิดนึงครับขอทีมงานครับขอเก้าอี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันแบบยาวๆเลยดีไหมครับ แฟนคลับถ่ายรูปกันให้เต็มที่เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องๆทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้เลยเชิญนั่งได้เลยนะครับน้องๆครับ น้องๆครับก่อนเลยอยากจะถามความรู้สึกก่อนเลยดีกว่าเพราะเมื่อกี้เนี่ยพี่วีครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า CJ MORE เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับคู่จิ้น แล้วจากคู่จิ้นล่ะครับฟรีนกับเบกกี้ก่อนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ CJ MORE ในครั้งนี้ครับ
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ใช่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะก็ภายในงานก็น่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ตื่นเต้นเนาะ
CJ MORE
ขอบคุณที่เลือกชีเล็กมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
เฟิร์สกับข้าวตังเหรอครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ CJ MORE ครับแล้วก็แอบมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันกับทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากครับ
ครับ คือต้องบอกว่านอกจากกิจกรรมที่เรามาร่วมงานกันในวันนี้ เรายังมีกิจกรรมที่จะต่อยอดไปอีกถูกต้องไหมครับเฟิร์สครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆ รู้สึกดีใจอย่างที่ข้าวตังบอกนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง CJ MORE มากนะครับ ที่เลือกพวกเราทั้งคู่มานะครับ ก็อย่างที่ข้าวตังบอกเลยครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆ ไปทำร่วมกับทุกคนครับ เป็นกิจกรรมผมบอกได้เลยไหมเนี่ยครับ
ได้เลยครับเฟิร์สครับ เฟิร์สจะบอกนะครับ ฟังให้ดีนะครับนี่เป็นกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์กับแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
ครับจริงๆจะบอกเลยตอนแรกแต่ว่ากลัวโป๊อีกก็เลยถามพี่ก่อน
เชิญเลยครับเฟิร์สครับเชิญเลยครับ
ครับก็พวกเรานะครับเป็นกิจกรรมที่จะพาทุกคนไปทำความดีแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆ ครับผม
คือต้องบอกว่าทั้ง 4 คนนี้นะครับ จะพาแฟนคลับผู้โชคดี 80 ท่านนะครับ 80 ท่านด้วยกันไปทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ ไปทำกิจกรรมอะไรเฟิร์สบอกได้ไหมครับ
จริงๆ ถ้าบอกเลยจะไม่โป๊อีกใช่ไหมครับ
ไม่โป๊ครับไม่โป๊ครับวันนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยเป็นงานเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยว่า หลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างกับเฟิร์สข้าวตังแล้วก็ฟรีนเบกกี้ครับ
ครับ ครับก็พวกเราทั้ง 4 คนนะครับ ก็จะพาทุกๆคนครับไปทำกิจกรรมดีๆตามชุมชนต่างๆ ครับผม
ครับก็คือของเฟิร์สกับข้าวตัง
ครับจะไปที่จังหวัดราชบุรีครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของทาง
ครับผม
CJ MORE ด้วยครับ
ครับก็คือ
ก็จะไปร่วมทำบุญกันที่มูลนิธิบ้านมานาโพธารามเพื่อสตรีและเด็กนั่นเอง
ครับผม
ในงานครบรอบ 18 ปีของ CJ MORE นะครับในวันที่ 28 ตุลาคม
ครับใช่ครับ
ใช่
นี้
ใช่ครับ
แล้วครับ
28 ตุลาคมนี้นะครับเฟิร์สกับข้าวตังจะพาไปราชบุรีโดยที่จะมีผู้โชคดีทั้งหมด 40 คนด้วยกัน
ครับผม
ใครอยากรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะมาบอกนะครับว่าต้องทำยังไง ส่วนฟรีนกับเบกกี้
ค่ะ
เราจะไปทำกิจกรรมกันที่ไหนครับ
ไป
เต่าไปหาเต่า
ไปหาเต่า
หรือไปช่วยโทโทที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าค่ะใช่
ใช่
ครับผมที่จังหวัดชลบุรีครับผมในวันที่
ที่จังหวัดชลบุรีใช่ ตุลา
20 ตุลา
20 ตุลานี้นะครับฟรีนเบกกี้จะพาผู้โชคดี 40 ท่านนะครับ ไปทำกิจกรรมด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่า แฟนคลับครับฟินนะครับ เราจะได้ไปร่วมกิจกรรมแบบ outdoor นอกสถานที่กับทั้งฟรีนเบกกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปร่วมกิจกรรม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะครับทำยังไงครับเฟิร์สครับ
ไม่ยากครับ ครับก็จริงๆมี 2 วิธีในการเข้าร่วมเกมดูแล้วพูดไม่ชัดเลยครับขอโทษครับ
ทำยังไงครับเฟิร์สครับ
ครับก็สามารถเข้าไปซื้อสินค้าของทาง CJ MORE ครับขั้นต่ำ
ครับ
250 บาทต่อ1ใบเสร็จครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการ
ครับ
add ไลน์ Official @CJ MORE ครับเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ครับผม
ครับ ครับผมแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิก
สปายการ์ดด้วย
ตัวสมัยการครับใช่
นี่นะครับบอกแล้วว่าง่ายๆนะครับอยากจะให้ทุกคน add ไลน์ไว้นะครับ @CJMore นะครับซึ่งเมื่อกี้เฟิร์สกับข้าวตังบอกแล้วถ้าอยากเป็นหนึ่งในผู้โชคดีต้อง
ครับ
add ไลน์เข้าไปแล้วก็ซื้อสินค้าที่
ครับ
CJ MORE 250 บาทต่อใบเสร็จแล้วก็ไปลงทะเบียนด้านใน
ครับ ครับผมใช่
ใช่ครับ
อันนี้จะคัดเลือกคู่ละ
ครับ
ใช่แล้วครับ
30ท่านด้วยกัน
ครับผม
รวมเป็น60ท่านที่จะไปร่วมกับ2คู่จิ้นนี้นะครับแต่หายไปไหนอีกคู่ละ10ท่านครับ
ครับ
อ่า
ฟรีนครับ
อยู่ที่ออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องให้พี่ๆมาทำ challenge ใน TikTok กั่นใช่
ใช สายคอนเทนต์
ใส่คอนเทนต์แล้วก็ create ได้เลยค่ะ แล้วก็ @cjmall มา แล้วก็ติดแฮชแท็กค่ะ
ก็คือเราจะมี challenge ใน TikTok กัน
ก็จะสุ่ม คนค่ะ ใช่
10ท่านนะครับ 10 คนที่จะไป
10 ท่าน
ร่วมสนุกแล้วก็เป็นผู้โชคดีกับฟรีนเบคกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังนั่นเองก็คือจะให้ไปทำ challenge ใน TikTok เราจะเลือกมาคู่ละ5คอนเทนต์แล้วก็ให้เลือกเพื่อนไปด้วย1คน
ครับ
รวมกันเป็น10คนด้วยกันแล้วทั้ง2กิจกรรมนี้นะครับรวมกันก็จะกลายเป็น80ผู้โชคดีที่จะไป ร่วมทำบุญแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆทั้ง4คนนะครับในเดือนตุลาคมนี้ใครอยากไปบ้างครับ ยกมือกันทุกคนเลยนะครับ คนทางบ้านนะครับที่ดูไลฟ์อยู่นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับติดตามรายละเอียดให้ดีแล้วก็รีบมาสมัครรีบมาทำกันนะครับนี่คือกิจกรรมฟินใจฟูกับคู่จิ้นฟรีนเบคกี้นะครับวันที่ 20 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีนั่นเอง 28 ตุลาคมก็จะเป็นของเฟิร์สข้าวตังที่โพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับผม
ครับ
เอาละครับวันนี้น้องๆมาร่วมงาน 18 ปี CJ MORE ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กัน น้องๆมีใครที่อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับเริ่มจากฟรีนกับเบกกี้ก่อนก็ได้ครับ
แฟนคลับใช่ขอบคุณแฟนคลับ
ใช่ พี่ๆทุกคนใช่ค่ะ
ด้วยกันโอเคอืมขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเลยค่ะขอบคุณที่เติบโตด้วยกัน หวังว่าเออมาแล้ว
มาแล้ว
<laughs> หวังว่าจะเติบโตด้วยกันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันใช่ค่ะเหมือน CJ MORE เลยใช่ก็อยากบอกว่าขอบคุณที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆวันค่ะ รักนะ
ขอเสียงแฟนคลับฟรีนเบคกี้หน่อยเร็ว แล้วเฟิร์สกับข้าวตังนะครับมีใครอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะยังอยู่เคียงคู่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเยอะๆนะครับเราอยากพาทุกคนไปทำบุญด้วยกันนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณน้องๆทั้ง4คนด้วยนะครับน้องๆครับแต่น้องๆยังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากให้กับแฟนคลับด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับผม
งั้นเชิญน้องๆลุกขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานเคลียร์เวทีนะครับ แฟนคลับครับ ขอเสียงให้4คนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์ ร้องเพลงให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยเริ่มจากใครก่อนดีครับฟรีนเบคกี้หรือว่าเฟิร์สข้าวตังดี
ฟรีนเบคกี้ก่อนก็ได้
ฟรีนเบคกี้ก่อนเลยนะครับเอาละเพื่อนั้นไม่ให้เสียเวลาครับขอเสียงให้กับฟรีนเบคกี้และกับเฟิร์สข้าวตังด้วยครับรวมไปถึงฟรีนเบคกี้ด้วยเลย ขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า เรายังมีดอกไม้แล้วก็ของที่ระลึกนะครับที่จะมามอบให้กับน้องๆด้วยนะครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณวีรธรรมเสถียรธรรมครับแล้วก็คุณนฤชนอธิธนนบูลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท CJ มอจำกัดขึ้นมาบนเวทีด้วยครับเรียนเชิญครับ มีดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับมามอบให้กับน้องๆนะครับผม เรามีอีกช่อหนึ่งนะครับให้คนละช่อเลยครับ หลังจากนี้ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับทั้ง6ท่านเลยครับ แต่กล้องกลางก่อนนะครับ กล้องไหนยกมือได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับภาพนิ่งเรียบร้อยนะครับอีกช็อตนึงครับจะขออนุญาตเก็บดอกไม้สักครู่นะครับขอเก็บดอกไม้อีกช็อตหนึ่งนะครับเป็นช็อตที่ไม่มีดอกไม้นะครับ แฟนคลับถ่ายให้เต็มที่เลยนะครับ ขอกล้องกลางอีกหนึ่งกล้องนะครับ